สวัสดีเมื่อเช้า stepgeek ฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ stepgeek อีกครั้งหนึ่งฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงๆฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็อะไรทุกคนไม่มีพวกนั่นเองนะฮะสามปีกว่าแล้วต้องท่องสโลแกนของเราได้แล้วนะเพราะจะรู้ว่าเรานั้นไม่มีพักไม่มีพวกด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับ htc one A เก้า ที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้นั้นก็เป็นเครื่องนอกนะฮะซื้อมาจาก ที่อื่นนะฮะก็คือไม่ใช่เครื่องศูนย์เพราะว่าจะไม่มีเข้ามาในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าอ่านข่าวมาไม่ผิดนั่นเองนะฮะสำหรับตัวนี้อุปกรณ์ในกล่องนะฮะตึงๆนะฮะมีเข็มจิ้มซิมนั่นเองนะฮะมี ยู เอส บี นะฮะแล้วก็มีปลั๊กชาร์จนั่นเองนะฮะและมีหูฟังอันนี้ฮะซึ่งทุกคนนั้นมีข้อสงสัยมากว่าไอ้เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันจะเด็ดเหมือน htc สิบ ที่ดูชมขนาดไหนนะฮะทุกคนจะได้รู้กันนะฮะอุปกรณ์ยังไม่ได้แกะจะอนุญาตแกะหูฟังเป็นอย่างเดียวเป็นหลักนะฮะนี่คือ htc one A เก้า นะฮะ htc one A เก้า ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับ Snapdragon หกหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะฮะ Snapdragon ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าพัฒนาต่อยอดมาจาก หกหนึ่งห้า แล้วก็ หกหนึ่งหก นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะข้อมูลตรงนี้มันเลือนลางเหลือเกินเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เพราะในตลาดก็ยังไม่ค่อยมีคนใส่เข้าไปเนาะ ก็ต้องพูดกันประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้า Snapdragon หกหนึ่งเจ็ด ตัวนี้เวลาใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้คุยกันแน่นอนนะฮะตัวเครื่องนั้นมีความบางและสวยงามมากฮะสวยไหมล่ะคุณ แหมมันสวยจริงๆนะฮะ htc มันก็คือ htc จริงๆนะฮะคือไม่ว่าคุณจะจับรุ่นไหนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันสวยฮะคือ htc เขาเป็นมือถือที่ชอบทำมือถือทรงแบบเอ่อเหมือนที่นดุชอบเรียกว่า bar type ครับ chocolate bar คือมันเหมือนช็อกโกแลตแท่งอ่ะเออมันจะเป็นแบน อย่างเงี้ยแล้วเวลาเวลาคนถือมันจะรู้สึกว่ามันมันเท่มันมันเท่อะเออเท่นะฮะแล้วก็ตรงนี้มีปุ่มนะฮะเหมือนเดิมเหมือน htc สิบ เลยนะฮะที่วางอยู่ตรงนู้นนะเพราะทำไมต้องเอามาวางคู่กันเดี๋ยวมีเรื่องต้องคุยกันเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับหน้าจอก็สวยงามมากล้องนะฮะข้างหลังตัวนี้มีไฟแฟลชนะครับเป็นสีส้มแล้วก็แล้วก็กล้องหลังนะฮะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลด้วยนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะกล้องหน้าเองก็เป็นแบบ ultra Pixel อืมเป็นไงไม่ธรรมดาเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าเจ้า htc one A เก้า นั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะสำหรับหน้าจอและการจับเนี่ยต้องบอกว่ากระชับมือมากนะฮะถือว่าทำการออกดีไซน์มาได้ดูดีมากนะฮะตัวนี้จะใส่ได้แค่ซิมเดียวนะฮะดูกดไปแล้วเนี่ยจะมีช่องใส่ซิมแค่ซิมเดียวนะฮะตัวนี้จะเป็นช่องใส่ Memory Card นะฮะเพิ่มสูงสุดได้ถึงสองเทเลไบต์เลยนะฮะเชิญไปซื้อแถวบ้านป้าข้างบ้านได้เลยนะฮะสองเทเลไบต์นี่น่าจะหลายตังค์มากๆนะฮะจะสังเกตว่าได้ดูโหลดเกมมาค่อนข้างเยอะมากครับเพราะว่าอยากจะทราบถึงการทำงานด้วยนะว่าหกหนึ่งเจ็ดนะฮะแล้วก็การ์ดจอของเขาเนี่ยทำงานได้ดีแค่ไหนนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว ROM สามสิบสองนะฮะราคานะ ROM สามสิบสองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน ไปปลายถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะถ้าเป็นตัวสิบหกกิกจะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะฮะ สำหรับตัวนี้นุ่นใช้เป็นตัว สามสิบสองกิกนะฮะ เพิ่ม Memory Card ได้นะต้องแบบว่าใจรักจริงๆสำหรับ htc นะฮะบอกก่อนว่าสเปคไม่ได้แบบโอ้โหพุ่งแรงกระฉูดหัวทิ่มนะฮะไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดนะฮะเท่าที่ลองเล่นมาหนึ่งวันนะฮะอ่ะมาดูกันดีกว่าฮะเรื่องแรกเลยเรื่องจอภาพ สำหรับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยนะฮะทุกคนจะเห็นนะฮะมาดูหน้าจอกันเป็นไงฮะสวยเนาะตัวนี้หน้าจอเป็นแบบ AMOLED ด้วยนะฮะก็คือไม่ถึงขนาดเป็น Super AMOLED เป็นแบบ AMOLED นะฮะแล้วก็โอ้โหเป็นไงดูสีสันมันก็คือสีสันของ AMOLED เนี่ยน่าดูว่ามันโอเคนะคือมันโอเคกว่า Super AMOLED คือ Super AMOLED มันจะดูแบบโอเวอร์ไปนิดนึงคือเหมือนมันมันมันเยอะไปหน่อยนะฮะอันนี้เป็น AMOLED ก็คือสีแบบคือสดกว่า ไอ พี เอส นะฮะแล้วแสดงผลสีดำได้ดีกว่านะฮะคือจอดีอะว่าง่ายๆนะฮะจอดีนะฮะจอแบบ Oppo อาร์ ห้า เลยนะฮะเกรดเดียวกันเลยนะฮะคือสีประมาณนี้นะฮะสวยมากอีกหนึ่งเรื่องต้องคุยกันก็คือเรื่องของลำโพงฮะเดี๋ยวยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่า เอ่อถ้าเราใช้เปิดเพลงนี่โดนลิขสิทธิ์แน่นอนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ฮะเสียงมันจะออกแหลมๆหน่อย มันก็คือแบบ มันไม่ ไม่กระหึ่มอ่ะเออคือความเป็น htc Boom Sound มันมันไม่มีอะฮะมันไม่ใช่ Boom Sound ด้วยใช่ไหมคือมันมีลำโพงอันเดียว แล้วมันก็แบบ เอาว่าเสียงมาจอก แหลมๆแล้วกัน น่ากลัวจังนึกว่าหนังผีนี่หนังผีปะเนี่ย อันนี้ตอนที่ได้ดูไปไต้หวันนี่โปรโมทกันเละเทะนะทาซาน โอ้โหนึกว่าหนังผีนะฮะ นี่ฮะ สีสันจอ ลำโพงต่างๆนะฮะก็อยู่เกรดมานี้ฮะอย่างที่เห็นนะปุ่ม home นะฮะแตะก็คือเป็น home นั่นเองนะฮะปุ่ม back หรือว่า home อื่นๆจะอยู่บนนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ใช้สแกนลายนิ้วมือด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับ htc one A เก้า นะฮะอ่ะเราดูอื่นต่อดีกว่าฮะหลายๆคนอยากทราบเรื่องเกมแล้วนะฮะอันนี้ฮะ Ram สามนะฮะเมื่อกี้เราดูเข้าไว้โหลดไว้เนี่ยก็กลับมาเล่นได้เลยทันทีนะฮะ มา มาแล้วนะฮะเกม โอ้โหต้องบอกว่า ไม่ smooth ซะทีเดียวนะฮะคือเห็นชัดๆเลยนะฮะ ว่ามัน ทุกคนคงจะเห็นด้วยกันนะฮะว่ามันมันไม่เนียนไม่เนียนเท่าไหร่ นะฮะ แหมเสียดายฮะเสียดาย นี่คือ Adreno สี่ศูนย์ห้าฮะคืออย่างที่บอกว่า ซี พี ยู คุณจะพัฒนาอะไรไปก็แล้วแต่ นะฮะถ้าการ์ดจอคุณยังตัวเดิมนะฮะแล้วตัวนี้มารันจอ Full เอช ดี อีกนะฮะ คือเหมือนสี่ศูนย์ห้ามันเป็น Full เอช ดี แล้วมันก็แบบ ไม่ได้อะฮะมันมัน มันใช้คำว่าเกมเมอร์ไม่ได้นะต้องพูดกันอย่างนี้เกมเมอร์มันต้องไหลกว่านี้นะดูว่าทุกคนดูออกว่าเกมเมอร์ต้องไหลกว่านี้ คือมันก็เล่นได้อะฮะบางคนเอาก็เล่นได้นี่ใช่ฮะมันเล่นได้แต่ว่ามันก็ต้องคุยกันว่าสำหรับเกมเมอร์มันไม่ใช่แบบนี้มันต้องลื่นกว่านี้เยอะเลยนะเมื่อวานถ้าเกิดว่าคุณได้ดู ซุก แซด ทู นะฮะซุก ซี ยู เค ซี ทู อ่ะอ่าคุณจะเห็นเลยว่ามันมันไหลกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดในตัดหรือยังเนี่ย แต่ไม่แสงไม่ได้เลยอ่ะนี่ก็คือเกมแรกนะฮะเรามาดูเกมอื่นบ้างนะฮะเราจะเริ่มจาก จะเริ่มไล่ไปเลยนะฮะ Warhammer Godfire นะฮะ Vainglory นะฮะจะจะไล่เกมเลยฮะ เบาเสียงหน่อยฮะ เสียงมันแหลมเป็นหลักเลยอ่ะคือมัน <laughs> ไม่ค่อยมีเสียงทุ้มเท่าไหร่แหลมอะแหลมไปนิดนึงนะดูว่าแหลมไปนิดนึงดังก็ดังอยู่อะฮะแต่มันแหลมไปหน่อยนึง โอ้ต้องบอกว่า มันก็คือเล่นได้อะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ smooth หัวทิ่มอะฮะ แต่ก็เล่นได้นะ ก็ทุกคนก็คงทราบดีอยู่แล้วสำหรับการ์ดจอ สี่ศูนย์ห้า นะฮะเห็นกันมาเยอะเจ็บกันมาเยอะนะ สี่ศูนย์ห้า ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ฮะ ตายซะตายซะให้ดูแล้วรอด เนี่ยฮะดูสังเกตการการเคลื่อนตัวของอ่าตัวของ unit นะฮะหรือว่าตัวละครของเราด้วยอะไรเงี้ยฮะว่ามันจะแบบไม่ไม่เนียนตาเท่าไหร่นะฮะ อะไรยังไงไม่เล่นจนเบื่อแล้วตายซะให้ดูแล้วรอดนะฮะ ทำไมทำไม บ้านเป็นนักยิงเหรอ บ้านเป็นนักยิงเหรอนี่บ้านเป็นนักยิงเหรอ เนี่ยฮะก็จะเห็นว่ามันกึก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 นะฮะก็คือคือถามว่าเล่นได้ไหมมันคือเล่นได้ฮะแต่ถามว่ามันลื่นแบบเกมเมอร์ไหมอย่างที่คุยกันนะฮะเราต้องคุยกันตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา บอกว่าอุ้ยพี่เครื่องนี้มันลื่นมากเลยอะพี่มันมันเล่นเกมได้แบบดีมากเลยคุณคงจะแบบไปซื้อมาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่นะฮะนะดูก็คงจะโดนสอยอีกนะฮะเศร้านะฮะแต่ที่บอกแหละนะดูว่ามือถือตัวเนี้ยมันออกแบบมากลางๆแล้วไปเน้นมัลติมีเดียแบบพวกฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างนี้มากกว่านะดูว่านะมันไม่ได้แบบมาเน้นแบบเกมจ๋าๆแบบฉันเป็นเกมเมอร์ที่สุดในชีวิตอะไรเงี้ยนะ นี่ฮะสำหรับเกม Godfire นะฮะ ก็เดาว่าน่าจะเล่นได้นะฮะเดาว่าน่าจะเล่นได้เหมือนเดิม นี่ฮะเห็นเห็นอาการเมื่อกี้ไหมกึกไปรอบนึงอะ แต่ก็เล่นได้นะ นี่นะ ไม่ได้กินผมหรอก เออเกมนี้ไหลนะ ชึบชึบ เห็นเห็นอาการเมื่อกี้ไหมนั่นแหละฮะก็เล่นได้นะเกมนี้เกมนี้ถือว่าเล่นได้ดีเลย เออ เอาใจยากเนาะการ์ดจอตัวเนี้ย หัวขาดนะฮะ หัวเราะอีกแล้วสงสัยจะเป็นบ้าหัวเราะทำอะไรคนเดียวนี่นะ นี่ไงนี่นะนี่นะ เฮ้ย ตายซะ เฮ้ยโดนอื้อหือ นี่ฮะ ก็คือเอ่อเกมนี้เล่นได้นะฮะ งงใช่ไหมฮะ งงฮะ อย่างที่บอกฮะ สี่ศูนย์ห้า แต่เอาเป็นว่าถ้าจะแนะนำไปเล่นเกมคงไม่ดีกว่านะฮะ คงไม่ไม่ขนาดนั้นอ่ะ ถึงเรื่องที่คุณอยากรู้กันแล้วฮะวันนี้ก็คือเรื่องหูฟังนั่นเองมา แกะกันดีกว่านะจ๊ะ หูฟังของเราคือตอน htc สิบ นี่นะฮะ บอกกันตรงนี้ว่าฟังหูฟังทีนี่ร้องโอ้โหคือร้องอย่างนี้จริงนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เคยดูไปดู รีวิวนดุดตัว htc สิบ นะฮะนดุดร้องแบบโอ้โหนะฮะ ถ้าจะร้องตานี่ไม่ได้เลยนะฮะ ต้องร้องหูอย่างเดียวเลยนะฮะนะฮะ ก็จะไม่ได้มุกแบบนี้แล้วนะฮะ หูตาอะไรไม่เล่นแล้วนะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะ จะเล่นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะฮะ เป็นพยานด้วยนะฮะ จะเล่นครั้งนี้ครั้งเดียวนะฮะ อ่ะ หูฟัง htc ตัวนี้นะฮะ ขออนุญาตซูมไปดูกัน หน้าตานี้ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าดูแล้วจากทรงแล้วนะฮะ มันไม่น่าจะอลังการเหมือน htc สิบ นะฮะ น่าจะไม่อลังการเหมือน htc สิบ นะฮะ ขออนุญาตลองฟังนะฮะ ลองฟังกันดีกว่า ถึงตรึง ถึงตรึงสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ใส่หูฟัง สามจุดห้า ด้านล่างนะฮะ จึกเข้าไปนะฮะ อ่ะ ขออนุญาตเปิดเพลงนะฮะ YouTube ของเราเหมือนเดิมฮะ โอ้โห ต้องบอกว่า เสียงนี่ เสียงนี่ ถือว่าดีนะ โอเค คือหูฟังมันอาจจะแบบไม่ขนาดดีเท่า htc สิบ นะฮะ แต่มันดีมากแล้วนะฮะสำหรับ โอ้โห ดีนะเนี่ย คือ คือมันจะมีเสียงแบบกังวานนะฮะ ตึง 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 อย่างเงี้ย แล้วก็มันให้เสียงทุ้มที่ดีด้วยนะฮะ แล้วก็เสียงแหลมเองก็น่าจะยังคงรายละเอียดเอาไว้พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตอนที่เราเสียบเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าดูปรับข้างเอ่อปรับลงมานะฮะ แล้วก็จะมีให้ปรับปิดเสียง Dolby ด้วยนะ พอปิดเสียง Dolby ปุ๊บเนี่ย ปิดเสียง boom sound ปุ๊บเนี่ยมันก็ยัง โอ้โห ก็ยังดีมากอยู่เลยนะฮะ คือเอาเป็นว่าณดุจว่าถ้าจะฟังเพลงอ่ะ ถือว่า ถือว่าดีแล้วกันณดุจค่อนข้างจะโอเคกับมันมากนะฮะ ถือว่าดี ดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ คือตึง ตึง ตึงอย่างนี้เลยเสียงอย่างนี้เลยนะฮะ มันให้เสียงที่ดีมากนะฮะ บางคนบอกว่า htc ขายแพงเพราะว่ารวมค่าหูฟังไปแล้วนะฮะ เออ ก็ดีนะฮะ ถ้า ถ้าเกิดว่าซื้อราคานี้แล้วได้ของดีๆมา มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา จริงไหมนะฮะ อ่ะ มาดูเรื่องกล้องกันดีกว่านะฮะ สำหรับกล้องตัวนี้นะฮะ กล้องหลังที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะฮะ ไม่ได้เป็น ultra Pixel แต่ว่ากล้องหน้าฮะ เป็น ultra Pixel นะฮะ ซึ่งการที่คุณได้ดูคลิปนี้ฮะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะดูอีกคลิปหนึ่งว่าจะมีคลิปที่เขียนว่าทำไมต้อง ultra Pixel นะฮะ ก็ไปดูกันว่าทำไมต้อง ultra Pixel เดี๋ยวได้รู้เรื่องแน่นอน อ่ะ มาดูกัน นะฮะ นี่ก็คือกล้องหลังนั่นเองนะฮะ จะเห็นได้ว่า สีสันนั้นดีมากนะฮะ ด้วยจอ แอล อี ดี ด้วยฮะ คือ AMOLED เนี่ย มันทำให้มีความคมชัดขึ้นมาด้วยนะฮะ อ่ะ เราจะลองเอากูเดทามะนะฮะ มาถ่ายดูนะฮะ อุ๊ย ล้มนะฮะ ตั้งตั้งตั้งโอ้ยล้ม มันหนักไปข้างเดียว มันนั่งไม่ balance อ่ะ โอเค กูได้ทำมา balance แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายดูนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ป๊าบก็ให้นะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ฮะ ตึง ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวทุกคนได้ดูตัวอย่างภาพถ่ายแน่ แต่โดยโดยภาพรวมเราชอบนะฮะ นี่คือภาพที่ถ่ายมานะฮะ ที่หน้าตึกเดอะมอลล์ เขาบางคนบอกว่า เฮ้ย ภาพกลางวันมันก็ดีหมดแล้ว กล้องเดี๋ยวนี้ อืม ก็โอเคนะ ถือว่าดีมากนะฮะ แต่น่าดูว่าจุดขายของตัวนี้จริงๆเนี่ย คือกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าของเขาเนี่ยเป็น ultra Pixel นั่นหมายความว่าหากแสงน้อยก็ยังชัดมากนะฮะ อย่างชัดฮะ พี่จะเอากี่ชัด พี่พูดมา โคตรสว่าง สว่างแบบสว่างอะ สว่างจริงจังอะ นี่คือ ultra Pixel ฮะ แล้วนดุดชอบมากเลยอะ แล้วโหมดหน้าเนียนของเขาไม่ได้หลอกเลยนะฮะ คือดูแล้วเนี่ย ก็แค่หน้าเนียน ไม่ได้ดูแบบ โอเวอร์อะไรมากมายนะฮะ ลองถ่ายดูหนึ่ง สอง สาม อื้อหือ ถือว่างดงามนะ ถือว่างดงามนะ ถือว่าดี ส่วนตัวนะดุดชอบแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ ภาพที่ถ่ายจากกล้องหน้ามา มัน มันให้ความเป็นธรรมชาติสูงมากนะฮะ มันให้ความเป็นธรรมชาติสูงมากๆ คือตอนนี้ชักจะเริ่มติดใจ ultra Pixel แล้ว คือสมัยก่อนแบบ ultra Pixel รุ่นแรกๆอ่ะ คุณนึกภาพรุ่นแรกๆไหม น่าจะเป็น เอ็ม เจ็ด ป่ะ รุ่นแรกๆเลยอ่ะ มันแบบ มันดูแบบยังไงก็ไม่รู้ แต่พอมาหลังๆเนี่ย มันดีขึ้นมากเลยอ่ะ มันดีขึ้นจนแบบ เรารู้สึกว่าเราติดใจมันนะ นี่ก็คือแผนที่นั่นเองนะฮะ ถือว่าทำออกมาได้แม่นยำนะฮะ แม่นยำมากๆเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับใครที่อยากมาร้าน stepgeek ครับ เพียงคุณ search คำว่า stepgeek Shop นะฮะ ก็จะเจอหน้ากันนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ อยู่ในเกณฑ์ที่เราว่าโอเคนะฮะ สำหรับตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่เพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะ แต่ว่าตัวนี้ก็มี Quick Charge ด้วยนะ มี Quick Charge แบบ สองจุดศูนย์ และมาพร้อมกับ Android หกจุดศูนย์ ด้วยนั่นเองนะฮะ ต้องถือว่ามาได้ก็คือว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่า htc one A เก้า นั้นมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงบ้างนะฮะ สำหรับข้อดีของมันเลยนะ ถามว่าคุณจะยอมเสียเงินนะหมื่นกว่าบาทเพื่ออะไรฮะ น่าดูว่ามันคือมือถือที่สามารถ entertain เรื่องมัลติมีเดียคุณได้ดีมากๆ ทั้งเรื่องของการฟังเพลงนะฮะ แล้วกล้องหน้าเนี่ยมันคือทีเด็ดเลยนะฮะ กล้องหน้าคือทีเด็ดจริงๆนะฮะ มันสวยจริงๆ ยอมอ่ะ แล้วรู้สึกว่าแบบ ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูคลิปว่าทำไมต้อง ultra Pixel แล้วคุณจะรู้ว่านี่คือหนึ่งในตัวกล้องหน้าที่น่าลงทุนกับคนที่ชอบกล้องหน้าแล้วอยากได้วัสดุดีๆด้วย คุณอยากได้เครื่องดีๆด้วยเนี่ย มันหรูๆสวยๆด้วยเนี่ย มันเยี่ยมมากๆจริงๆนะฮะ คุณมาฮะ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ไม่ใช่เรื่อง <laughs> ที่ที่แปลกอะไรนะฮะ ให้ทำยังไงฮะ เราบังคับให้ทุกคนมาเชื่อไม่ได้หรอกฮะ เพราะทุกคนก็ยังไม่ได้จับเหมือนกันใช่ไหม นั้นก็ได้จับแล้วก็อธิบายตามนี้นะฮะ อ่ะนะฮะนอกจากเรื่องของจอภาพนะที่ดีมากแล้วก็กล้องที่พูดไปแล้วนะฮะเรื่องของมัลติมีเดีย entertain อะไรที่ดีแล้วนะฮะเรามาดูข้อเสียกันบ้างดีกว่านะฮะข้อเสียของนดุจเนี่ยนดุจมองว่าลำโพงถือว่า ในในความรู้สึกนะ มองตรงบอกจากใจคาดหวังมากไปหน่อยคือคาดหวังว่ามันจะดีแบบเสียงมันจะสวยๆเสียงมันจะแบบละเอียดละมุนละไมอะไรเงี้ยมันมันไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะอันนี้ก็คือตัวของลำโพงนะที่เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ Snapdragon หกหนึ่งเจ็ด เนี่ยถือว่าความเร็วอยู่แค่เกณฑ์กลางๆนะฮะก็คือใช้งานทั่วไปนะฮะแล้วก็จะมีอาการ แลกแหลกนะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะมากวนใจเป็นบางครั้งนะฮะด้วย ROM เนี่ยมันดีไงฮะมันก็เลยแบบจะเกิดแค่บางครั้งเท่านั้นเองนะฮะสำหรับเรื่องของหูฟังที่แถมมาก็ถือว่าดีนะฮะโดดเด่นยอดเยี่ยมนะฮะตัวเครื่องบางนะฮะแบตเตอรี่นะฮะไม่ค่อยจะอึดนักก็คืออยู่ในเกณฑ์กลางๆเลยนะฮะหนึ่งวันนะดุดว่าถ้าไม่เล่นตลอดเวลาเนี่ยอยู่พอแน่นอนนะฮะการ standby ไว้แบตเตอรี่สามารถ standby ไว้ไม่ลดลงแบบมั่วซั่วนะฮะถือว่าทำได้ดีนะฮะก็นี่ก็คือหนึ่งตัวที่น่าสนใจข้อเสียพูดไปแล้วข้อดีพูดไปแล้วฮะหวังว่าทุกคนคงจะตัดสินใจได้นะฮะว่าตัวนี้เหมาะกับเราหรือเปล่านะฮะถ้ามันเหมาะกับคุณนะฮะคุณก็ซื้อมันนะฮะกล้องหน้าสวยจริงๆกล้องหน้าสวยนะฮะวัสดุดีนะฮะ จี พี เอส ดีๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ด้วยมัลติมีเดียฟังเพลงแบบเพราะๆอย่างงี้นะโอ้โหถือว่าดีเลยนะฮะข้อเสียนะฮะถ้าคุณไม่อยากจะซื้อมันก็เพราะว่าหนึ่งมันไม่เหมาะกับสายเกมเมอร์จ๋าๆนั่นเองนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เองถือว่าค่อนข้างน้อยนะฮะแต่ภาพรวมก็ยังถือว่าโอเคนะไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ Step Geek ต้องลำลาเพียงเท่านี้จริงๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะว่าเรามีสถิตินะฮะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะที่ยังไม่กดสมัครรับข้อมูลนะฮะเมื่อได้ดูคลิปของเรานะฮะ อาจจะเป็นแบบมาดูแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ยก็คือเออมามาเก็บข้อมูลแล้วก็เอ่อไม่ได้กดสมัครรับข้อมูลนะฮะซึ่งจริงแล้วการสมัครรับข้อมูลนั้นสำคัญมากนะฮะสำหรับตัวพวกเรานะฮะถ้าพวกคุณแบบชอบใจคลิปเราคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์นะฮะฝากกดสมัครรับข้อมูลด้วยฮะทุกการกดของคุณมีค่ากับเราเสมอนะฮะสำหรับวันนี้สนับสนุนโดยยาสีฟันจริงไทยนะสามารถสั่งซื้อได้ในเพจ Step Geek แล้วก็เพจยาสีฟันจริงไทยเหมือนเดิมโดยคุณโยโย่นั่นเองนะฮะแล้วเราก็จะเห็นอะไรมากมายนะทั้ง Polaroid Snap นะฮะในอยากอยากเห็นใช่ไหมนะฮะ ตัวของ htc สิบนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังใช้ htc สิบ เป็นเครื่องหลักนะฮะรวมถึงมี สี่ ซี ด้วยนะฮะก็ยังเป็นเครื่องหลักอยู่นะฮะนี่คือโต๊ะทำงานใหม่ของนดุจนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะรักกันจริงๆนะฮะไม่มีพวกคุณไม่มีเราวันนี้จริงๆขอบคุณจริงๆสำหรับทุกๆอย่างฝากกดสมัครข้อมูลด้วยนะฮะขอบคุณที่รักกันขอบคุณจริงๆฮะสวัสดีฮะ